ประวัติของพระยาสุรสีห์ พระประวัติ ประสูติเมื่อ 19 กันยายน พุทธศักราช 2286 พระนามเดิม บุญมา พระราชบิดา พระพินิจอักษร พระชนนี ดาวเรือง สิ้นพระชนม์เมื่อ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2346
พระกรณียกิจ
เมื่อแรกนายสุจินดาถวายตัวร่วมรบกับพระเจ้าตาก ได้เป็นพระมหามนตรี เจ้ากรมตำรวจ แล้วเลื่อนเป็นพระยาอนุชิตราชา ต่อมาด้วยพระยายมราช ซึ่งได้ไปปราบชุมนุมพระเจ้าฝาง เมื่อปราบเสร็จสิ้น ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นพระยาสุรสีห์พิษณวาธิราช ต่อด้วยกรมพระราชบวรมหาสุรสิงหนาท
ศึกอะแซหวุ่นกี้ หรือศึกเมืองพิษณุโลก เป็นสงครามครั้งสำคัญในสมัยธนบุรี ที่สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีมีพระบรมราชโองการให้พระยาจักรีและพระยาสุรสีห์ไปปกป้องเมืองพิษณุโลกจากการรุกรานของพม่า เจ้าพระยาจักรีควบคุมกำลังพลสู้รบกับพม่าที่เมืองล้อมพิษณุโลกทั้งสองฟากของแม่น้ำอย่างไม่ท้อถอย จนแม่ทัพอะแซหวุ่นกี้ต้องชื่นชมและขอดูตัวพระยาจักรี ต่อมามีการสู้รบกันอีกหลายครั้ง ระยะในการทำศึกล่วงเลยไปหลายเดือน ทำให้อาหารที่มีอยู่เริ่มขาดแคลน เจ้าพระยาจักรีและเจ้าพระยาสุรสีห์จึงตัดสินใจตีฝ่าวงล้อมพม่าออกมา
สงครามเก้าทัพ เป็นสงครามระหว่างอาณาจักรพม่ากับกรุงรัตนโกสินทร์ หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีแห่งใหม่ เวลานั้นบ้านเมืองอยู่ในช่วงผ่านศึกสงครามมาใหม่ๆ ประจวบทั้งการสร้างบ้านแปลงเมือง รวมทั้งปราสาทราชวังต่างๆ ในปี พ.ศ. 2328 พระเจ้าปดุง กษัตริย์พม่า หลังจากพระบรมราชาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์อังวะแล้ว ต้องการประกาศแสนยานุภาพ เผยแพร่อิทธิพล โดยได้ทำสงครามรวบรวมเมืองเล็กเมืองน้อยรวมถึงเมืองประเทศราชให้เป็นปึกแผ่น แล้วก็ได้ยกกองกำลังเข้ามาตีไทย โดยมีจุดประสงค์ทำสงครามเพื่อทำลายกรุงรัตนโกสินทร์ให้พินาศย่อยยับ เหมือนเช่นกรุงศรีอยุธยา สงครามครั้งนี้ พระเจ้าปดุงได้ยกทัพมาเก้าทัพ รวมกำลังพลมากกว่า 144,000 นาย เวลา ฝ่ายไทย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รวบรวมกองกำลังได้เพียง 70,000 นาย จัดกองกำลังออกเป็นสี่ทัพ ให้รับศึกทางที่สำคัญก่อนแล้วค่อยผลัดตีทัพที่เหลือ